สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผม Toze Channel นะครับผมกับ Thailand Max นะครับผมเที่ยวสุดขีดเที่ยวสุดขีดกันอีกครั้งหนึ่งครับที่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับผมเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าผมถ่ายป้ายแดงทำไม เพราะว่า วันนี้ครับพิเศษเลยเขาจะมีงาน Battle of the Reds Thailand 2024 นะครับผมเป็นการเขาเรียกว่ารวมตำนานนักเตะชื่อดังนะครับผมสมัยแบบยุค 80 90 อะไรเงี้ยบางทีมี 70 ด้วยเก่ากว่านั้น นะครับผมของทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับสองทีมนี้มาซัดกันนะครับผม ก็เขาจะมีทั้งแมนเชสเตอร์ Red แล้วก็ลิเวอร์พูล Red ถูกไหม ใช่ก็ บางคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับผมอาจจะไม่รู้จักนักเตะ นะครับผมตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะมีทั้งอะไรนะทางฝั่งแมนยูใช่ไหม ก็มี พอลสโคนะครับลีชาร์ปลอยคีนเท็ดดี้เชอร์นิงแฮมอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมก็มีเอมิลเพสกี้นะครับผมยอนอาเนลิเซ่ดิทมาฮามันนะครับผมแล้วก็ ใครนะ <laughs> ไมเคิลโอเว่นแต่ไมเคิลโอเว่นมันก็อยู่ทั้งสองทีมนะครับผม ใช่ใช่ เป็นยุคแบบ เก่าๆหน่อยอะครับ สตีฟแบ็กเมนามานใช่ใช่ ด้วยครับด้วย โหสวยมากๆนะ อันนี้นะ นี่โหตั้งแต่สมัย เอเชียนเกมครั้งที่5เลยนะ คือเสาโกธิกมากๆนะครับ พูดเลย นะครับทีนี้เดี๋ยว เข้าไปเดินในงานกัน นะครับว่าเป็นยังไง ใช่ ก็ผมเห็นคนพยายามแบบเดินเข้าเดินออกอยู่อะไรอย่างงี้ มีหลายสไตล์ครับไม่ว่าจะเป็นคนที่จะมาดูคนที่จะมาร่วมกิจกรรมคนที่จะมาซื้อของหรือว่าคนที่เป็นตากล้อง เป็นสื่ออะไรเงี้ยมีบางที หรือบางทีคนโฟนอะไรก็มาหมดแล้ว นะครับผม ใช่ นี่ครับ ใช่ นี่ข้างหน้าสีเหลืองๆนี่เป็น ในส่วนของ สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันหรือช่างกลปทุมวันนะครับ อยู่ตรงข้ามกันเลย นะครับผม นี่ครับ Battle of the Reds นะครับผม ใช่ครับ ใช่ คนก็เดินผ่านไปผ่านมานะครับผมบางคนนี่แบบประกาศตัวเลยว่าเป็นสาวกของทีมไหนเป็นแฟนคลับทีมไหนหรือว่าเชียร์ทีมไหนนะครับชัดเจนนะใส่เสื้อมานี่แบบรู้เลยว่าทีมเชียร์ทีมอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับผมใช่เห็นมีครัวสนามศุภชลาศัยด้วยนะครับนี่ผมเดินรอบทิศเลยแล้วเนี่ยแต่ฝั่งนี้จะติดรั้วนะครับออกไม่ได้เพราะฉะนั้นเราย้อนไปทางนี้นะครับสตีฟแม็กมานามานเหรออ๋อไอ้ผมเคยโอกาสลองแซวว่าสตีฟแม็กมานานๆมาให้มันนานๆหน่อย <laughs> อะไรเงี้ยแม็กมานามานมานานๆเลยแหละนะครับอันนี้ครับเครื่องดื่มนะครับผมบูธเครื่องดื่มโอ้แล้วมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่จะเป็นทวิกิมนะครับผมชัวบรีนะครับผมแล้วก็คิมฉุยคิมฉีใช่ห่อหมกทะเลย่างเจ๊แมวนะครับผมโอ้โหหมูย่างแดงกรอบไอฟรายหมึกนะครับผมเป็นไฟเนื้อหมึกนะครับก็ตอนนี้จะมีคนเดินมาไปผ่านมาครับเหมือนไม่แน่ใจจะซื้อหรือไม่ซื้อดีกำลังเดินแบบกำลังคิดอยู่นะครับผมนะแล้วก็มีห่อเกี๊ยวนะครับแล้วก็มีโฮมสเต๊ะนะครับผมแล้วก็มีผัดกะเพรานะครับผมแล้วก็มีน้ำมะนาวปั่นอะโวคาโดปั่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไส้กรอกอีสานทอดกรอบนะครับแล้วก็ข้าวไข่เจียวนะครับผมแล้วก็เจเจกิวนะครับผมแล้วก็บีฟแซบบ็อก26ทาโกยากิแบงคอกนะครับแล้วก็วอลกริลบาร์บีคิวสเต็กนะครับวากริลนะครับผมแล้วก็นี่ครับเฉินลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็เยี่ยแซมฟรายนะไฟถั่วเหลืองนะครับผมแล้วก็เนี่ยขนมโตเกียวสไตล์ฟิวชั่นนะครับผมนี่อันนี้เห็นไหมมีสื่อเห็นไหมมีตากล้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะมีตากล้องแล้วก็โซฮอทดอกนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ครับนี่มันจะมีป้ายนี้ครับศึกตำนานแดงเดือดใช่ครับใช่แล้วเราไล่ดูทางด้านบนยอมรับว่าอาจจะมีสั่นๆเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราต้องเดินตลอดใช่นี่ครับนี่ศึกตำนานแดงเดือดล่างขวาใช่ไหมครับชี้ถึงไหมเนี่ยเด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 ไวยอร์กเดไวยอร์กคนนี้ไม่แน่ใจคนนี้เวดบราวน์แล้วก็เท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมนะครับผมแล้วก็พอนะครับพอสโคนะครับพอสโคในคนนี้พอสโคคนนี้ไม่แน่ใจคนนี้หลุยซาบอกไม่เตรียมข้อมูลมาเลยโอ้โหบางทีมันตั้งแต่รุ่นเก่าผมก็ไม่ทราบจริงนะถ้าใครรู้บอกผมหน่อยแล้วกันใช่มันเพราะผมก็เพิ่งดูเมื่อมันยุค9ยุค2000เนี่ยแหละไม่ใช่90 2000เพิ่งมาดูใช่ครับตอนนี้ครับ The Red Shop ใช่ครับ จะมีเสื้อ ทั้งฝั่งแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลขายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีผ้าพันคอมีอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับผม ใครชอบก็มาซื้อไปได้เลย นะครับผม ไม่รู้ต้องติดต่อ register อะไรก่อนหรือเปล่านะเข้างานนะอาจจะต้องเป็นอย่างนั้น ก็เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ไวน์ทอเปียแล้วก็ป๊อปคอร์นของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ ใช่ครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับเขาจะมีแบบ โหแขวนอย่างนี้เลยใช่ไหมคิดถึงตอนนี้เลยแบ็คพิงค์เลยเมื่อก่อนนะ ใช่ใช่ ใช่ โหมีนักเตะรุ่นเก่าหลายคนเลยนะบางคนไม่รู้จักเลยนะผมเก่าจริงผมไม่ทันจริง ใช่ครับต้องยอมรับว่าไม่ทันจริง แต่บางคนผมรู้จัก ก็มีอะไรนะมิเคลซิลแวสอันนี้รู้จัก ใช่มิเคลซิลแวส ของเด็กผี ใช่ ใช่ใช่ คันนี้เหรออันนี้น่าจะคล้ายซาเมียฮันดาโนวิชเลยว่ะแต่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ฮันดาโนวิช ใช่ครับแล้วก็มันนั้นมีหลุยส์ซาฮา อันนั้นเป็นอะไรนะเดอะไวท์ยอร์กใช่ใช่ เอ็ดดี้เชลลิงแฮมใช่ ข้างบนนั้นเวสบราวน์แล้วก็พอสโคนะครับทางฝั่งของ ปีศาจแดงนะครับอันนี้นักเตะผีหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นแมนเชสเตอร์เรดนะครับ เจอฝั่งแมนยูก่อนนะครับ ใช่ โอ้นี่ครับป้ายใหญ่มากๆใหญ่จริงๆนะครับบอกเลย นะครับ เนี่ย <laughs> เจอคน ใช่ แต่นี้ครับย้ายมาฝั่งทางนี้บ้างเจอลิเวอร์พูล Red นะครับผมฝั่งลิเวอร์พูล มีนักเตะหลายต่อหลายคนครับ นักเตะลิเวอร์พูล นี่ต้องมุมนี้เลยครับผม ได้มีข้างบนตรงนี้ครับไมเคิลโอเว่นถึงแม้ตอนหลังจะย้ายไปแมนยูก็ตามนะครับแต่ก็เคยอยู่ลิเวอร์พูลมาก่อน แล้วก็มีล็อบบี้ฟาวเลอร์นึกไม่ออกได้ไงตอนแรกมีล็อบบี้ฟาวเลอร์ด้วยใช่แล้วก็สตีฟแม็กมานามานนะครับแพทริกเบเกอร์นะครับเกนจอห์นสันยอนอาเนลิเซ่นะครับแล้วก็วลาดิเมียร์สมิเชอร์ครับ <coughs> ใช่ เมื่อก่อนเรียกสมิเซอร์จริงๆเขาเรียกสมิเชอร์เพราะว่าตัว SMICER มันจะตัว C เขาจะใช้ชอช้างสมิเชอร์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีเดวิดเจมส์นะครับผมแล้วก็เอมิลเฮสกี้คนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็อันนี้เป็นซิบิลซิเซ่อันนี้ คนหล่อๆตรงสูงๆนั้นไม่ทราบ แล้วก็โหอันนั้นยาลี่ลิทมาเน่นใช่ครับอดีตนักเตะของอาแจกอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วย นะครับแล้วก็ข้างบนนั้นโอ้โหแบบผมจำไม่ได้จริง คุ้นๆน่ะแต่นึกไม่ออกแล้วล่าสุดดีมาฮามันครับหรือดีดีฮามัน ใช่ครับและนี่ครับเลดเกม นี่ครับโหเด็กยิงมันเข้าให้ เขาเรียกว่าซัดไม่ยั้งเลยทีเดียว นะครับผมมาดูทางด้านนี้บ้าง นะครับอย่างเงี้ยตอนนี้มีเวทีด้วยนะสีแดงๆ ใช่เวทีสีแดงๆด้วยนะครับแล้วทางด้านนี้ครับมี CP Meiji นะครับผม ใช่ ใช่ CP Meiji มี CP Meiji ก็มีเจมจิด้วยนะครับผมจิเหมือนกันเลยเมจิกับเจมจิ ใช่ ใช่ แค่กดไลค์เพจก็รับไปเลยเมจิบัลแกเรียโยเกิร์ตดื่มได้1ขวด นะครับผม ใช่ อันนี้เลยครับ โอ้โหเป็นไงครับสปอนเซอร์เยอะพรีเซนเตอร์เยอะมากเป็นสปอนเซอร์ เมจิบัลแกเรียโยเกิร์ต นะครับผม มีพรีเซนเตอร์ถึง4คนด้วยกัน นะครับโอเค ใช่ครับนี่ ใช่ นี่โอ้โห Magic High Protein นะครับ แล้วก็มาจากสยามพารากอนก็มีนะครับแต่นิตี้กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับก็มี โหเขาเรียกว่ามางานนี้งานเดียวนี่ได้แบบ ตั้งหลายแบบบริษัทมากๆอันนี้ครับบราโว นะครับผมชื่อเหมือนจอนเลยจอนบราโว <laughs> ใช่ใช่ ก็จอนไง
บรูโน่กิมาไร
จอนบราโวถูกไหม ห้ามจอดรถซ้อนคันแต่ถ้ารักซ้อนกันคงไม่ได้
บล็อกได้สุดยอด อ๋อขนาดกองหลัง
<laughs> คบซ้อนคงไม่ได้
ออกนะครับเป็นลูกเตะมุม
นะครับผมและนี่ครับเป็น Thermaltake นะครับ ใช่
บรูโน่เฟร์นันเดส
มี VGI เจ้าพระยาครูซแล้วก็โรงแรมคอนราดใช่ครับโรงแรมคอนราดของออฟซีซั่น
ชัยชนะน่าจะตกเป็นของไบเยิร์นมิวนิกหากพวกเขาไม่นิ่งนอนใจจนเกินไปพวกเขาน่าจะทำประตูได้
ที่อยู่กับออฟซีซั่นใช่ครับ Amazing Thailand True Vision Now บาวแดงแล้วก็คาสัน ใช่ ใช่
แบบแม่นยำ บรูโน่เฟร์นันเดส
ใช่ ใช่ โอเค เหมือนคนจะเดินเข้าเดินออกตรงนี้
บรูโน่กิมาไร
ใช่ใช่
ผู้รักษาประตูทำได้ดี
ผมก็ต้องเดินหลบก่อน หักมุมกล้องสักนิดนึง อันนี้ครับซุปเปอร์สปอร์ต โอ้ใช้พื้นที่เยอะมากๆ ใช่ ใช่ยังไม่หมดครับยังไม่หมด นี่ครับมี True 5G ด้วย เรามีเครื่องดื่ม เผื่อใครแบบ จะมา ซื้อก็ได้เลยนะครับ เกเตอเรดใช่ไหมเป๊ปซี่ ใช่ น้ำดื่มกาสิงนะครับผม ใช่ ก็พอหลุดมาทางนี้แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เริ่มโล่งๆ ใช่เริ่มเวิ้งว้างขึ้นมานะครับ กลับไปที่เก่าดีกว่านะ ใช่ อ๋ออันนี้เซ็นทรัล อ๋อของเซ็นทรัล โอเค ใช่ แจ็คสันเลือกน้ำดื่ม โอเคซีทรู มีออกกำลังกาย เซ็นทรัล ใช่ มีถุงเท้าคาสันด้วยมีทรูวิชั่น เทอร์มอลเมก นี่ครับใช่
รอยคี
ตอนนี้ก็ <laughs> โอเคอันนี้เป็นฝั่งลิเวอร์พูลครับ
ดาโล
ใช่ ฝั่งลิเวอร์พูล แล้วก็เทอร์มอลเมก เทอร์มอลเทค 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 เล่นเกมเหรอฮะ จะเล่นเกมใช่ไหม
อินาเต้ ทีนี้เลเตอร์ยังเข้าข่ายนะดูเจ้าที่แล้วก็ภาพบอลจากเอด้า
เทอร์มอลเทค นี่เหมือนแบบคงพ่อคงปลูกฝังลูก เชียร์ผีนะลูก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ผมไปมา
เป็นไปได้เป็นไปได้ ทีมจะตกต่ำไงก็ต้องเชียร์นะลูก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเนี่ยใช่โอ้โหแบบมีให้เล่นด้วยนะครับอุ้ยกระต่ายน่ารัก นะครับ โอ้ห้ามจอดรถซ้อนคันอยู่แล้วครับท่านเมื่อกี้สีขาววันนี้สีเหลืองครับผม ใช่เบสเกม เมื่อกี้ครับเห็นเด็กเล่นสะใจมาก แต่เพิ่งครับมีคนตะโกนครับมีคนตะโกนอยู่ครับโอเค ก็พอจะเริ่มเห็นเขาลางกันคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นยังไง ใช่ ก็ จบที่ตรงนี้เลยครับผม ใช่ นี่ฝั่งนี้ลิเวอร์พูลครับฝั่งนี้แมนยูครับโอ้โห จุกๆกันไปเลย นะครับผมกับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวผมขอตัวไปร่วมกิจกรรมอาจจะไปซื้อของอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับผมโอเคสวัสดีครับ